สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2565 นะครับผมก็แน่นอนครับว่าในส่วนของวันนี้ช่วงเช้านะก็จะมีการโอนเงินนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับยังไงก็ลองตรวจสอบดูนะไม่ว่าจะเป็นนะครับเด็กแรกเกิดนะครับจนถึง 6 ขวบนะอันนี้ก็เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับก็สามารถตรวจสอบได้นะครับรวมไปถึงเงินผู้สูงอายุซึ่งจะได้รับตามขั้นบันไดนะก็เป็นเบี้ยผู้สูงอายุด้วยนะครับแล้วก็มีเบี้ยความพิการซึ่งก็เป็นปีงบประมาณนะครับ2566 ละนะครับยังไงก็ลองตรวจสอบดูนะครับนะในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนี้สำหรับในการโอนเงินวันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2565 นะครับวันนี้มี 2 เรื่องมาอัปเดตกันนะครับในเช้านี้นะครับเรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของกรมอุตุเตือนนะครับอากาศแปรปรวนบริเวณไทยตอนบนนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักภาคใต้ ก่อนที่อุณหภูมินะครับจะลดลง 1-5 องศานะครับพูดง่ายๆคือจะเป็นในเรื่องของปลายฝนต้นหนาวนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะวันที่ 9 ตุลาคมนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะซึ่งก็จะแปรปรวนนะครับไปจนถึงวันที่ 11-12 เลยซึ่งมีรายละเอียดน่าสนใจนะครับที่เราจะมาแบ่งปันกันนะครับในส่วนของเรื่องที่2เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยเพื่อบรรเทาค่าครองชีพนะครับให้กับประชาชนวงเงินนะครับที่มีการสนับสนุนงบประมาณเนี่ยอยู่ที่ 422 ล้านบาทนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดหลายรายการนะครับผมที่นะครับมีการอุดหนุนเพื่อให้เกิดนะครับในส่วนของราคาที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญในเกี่ยวกับค่าครองชีพนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องแรกสำหรับในเรื่องของอุตุเตือนอากาศแปรปรวนบริเวณไทยตอนบนนะครับฝนตกหนักภาคใต้ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงนะครับ 1-5 องศานะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนนะครับช่วงวันที่ 9 ถึง 14 ตุลาคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยทำให้บริเวณดังกล่าวครับมีฟ้าฝนคะนองลมกระโชกแรงและก็ฝนตกหนักบางแห่งนะครับเกิดขึ้นวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงนะครับ 1-3 องศาเซลเซียสครับขอให้ประชาชนครับระวังอันตรายจากสภาพอากาศแปรปรวนนะที่มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงและอุณหภูมิลดลงนะครับรวมถึงการดูแลสุขภาพด้วยอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับสำหรับลมตะวันออกครับที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงนะครับทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักนะครับถึงหนักมากในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมนี้นะครับขอบคุณข้อมูลไทยคู่ฟ้าด้วยที่แบ่งปันข้อมูลนะให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนี่คือ เรื่องที่1นะครับมาดูเรื่องที่2นะครับครม.อนุมัติโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย บรรเทาค่าครองชีพประชาชนครับวงเงินงบประมาณอยู่ที่422ล้านบาทนะครับที่ประชุมที่ผ่านมาครับมีการอนุมัติงบกลางนะวงเงิน 422.75 ล้านบาทดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยเพื่อจำหน่ายสินค้าอุปริโภคและบริโภคที่จำเป็นนะครับทั่วประเทศโดยราคาประหยัดนะครับช่วยลดค่าครองชีพประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่สินค้าเกษตรผลไม้นะครับจากสมาคมซัพพลายเออร์และก็กลุ่มเกษตรกรแต่ละจังหวัดนะครับโดยจะจำหน่ายสินค้าในพื้นที่สาธารณะและก็ลานอเนกประสงค์เช่นสำนักงานเขตการเคหะชุมชนสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะที่มีการกำหนดจัดงานครั้งละ3วันนะครับรวมกว่า274ครั้งครับภายในเดือนตุลาคม2565นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่2ที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับนะโครงการช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับก็คือมีในเรื่องของราคาสินค้าด้านบริโภคเนี่ยนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่แบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็เดินทางมาถ้าเราดูตามรอบแล้วกันนะซึ่งก็น่าจะเป็นนะครับรอบที่5นั่นคือการลงทะเบียนระหว่างวันที่30กันยายนนะครับผมจนถึง6ตุลาคมซึ่งก็จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนนะครับวันศุกร์ที่14ตุลาคมนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบตามรอบนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนของการลงทะเบียนก็ยาวๆนะครับไปจนถึงนะฮะสิ้นเดือนตุลาคมนั่นคือ31ตุลาคมก็ยังสามารถดำเนินการลงทะเบียนได้นะครับผมก็แบ่งปันกันนะครับในส่วนของการที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็จะมีรอบแก้ไขซึ่งก็จะมีรอบ10และรอบ11ที่มีการอัปเดตล่าสุดนะครับในรอบที่10เนี่ยก็จะเป็นวันที่1พฤศจิกาจนถึง3พฤศจิกาแล้วก็รอบที่11นะครับวันที่4พฤศจิกาถึง17พฤศจิกานะครับในส่วนของรอบที่10เนี่ยนะครับที่ทำการแก้ไขคือ1พฤศจิกาถึง3พฤศจิกาเนี่ยจะตรวจสอบผลนะครับหรือว่าประกาศผลอีกทีวันศุกร์ที่11พฤศจิกานะครับส่วนวันที่4ถึง17พฤศจิกานะครับประกาศผลวันศุกร์ที่25พฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นการอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับเช้าๆนี้ก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของการแบ่งปันข้อมูลนะครับอย่าลืมนะช่วงเช้าลองตรวจสอบกลุ่มเปราะบางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดจนถึง6ปีที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับผมอันนี้ก็มีการโอนเงินเข้าให้เช้านี้นะครับ600 บาทสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสถานะได้ในเว็บไซต์นะครับซึ่งก็ลองนะครับดูว่าสถานะเป็นอย่างไรนะครับเงินเข้าหรือยังนะฮะเข้าไม่เข้าอย่างไร นะครับผมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ